Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย ตาตุและปาตุ ชาวค่ายสุดเพี้ยนค่ะ เล่มนี้นะคะ ตาตุและปาตุก็จะได้เจอเด็กชายที่ชื่อว่าติโมค่ะ เดี๋ยวพิงหาดูก่อนนี่คนนี้นะคะ เป็นเด็กชายที่ชื่อว่าติโม เขาก็กำลังจะไปเข้าค่ายค่ายเดียวกันกับตาตุและปาตุค่ะ โดยติโมนะคะ เป็นเด็กผู้ชายที่ชอบเขียนสมุดบันทึกค่ะ และเขาก็บันทึกทุกวันเลยนะคะ ที่ไปเข้าค่ายสุดเพี้ยนแห่งนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ แต่ก่อนจะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ก็จะมีการแนะนำนะคะว่าชื่อติโมเอลี่ติมปาค่ะ เขาก็จะแนะนำตัวเองก่อนว่าติโมเนี่ยเขาชอบจดบันทึกครอบครัวของติโมเป็นใครบ้าง และนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ติโมจะได้ไปเข้าค่ายค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะ สมุดบันทึกของติโมเนี่ยก็จะมีเรื่องของวันจันทร์ วันจันทร์เนี่ยเขาก็เขียนตั้งแต่นั่งรถบัสค่ะ ก็จะได้เจอเพื่อนสุดเพี้ยนนะคะ ที่ชื่อว่าตาตุแล้วก็ปาตุค่ะ เขาก็จะเล่าบรรยากาศในค่ายนะคะ แล้วก็นิสัยเพี้ยนๆของทั้งตาตุและปาตุค่ะ นี่แผนที่ของตาตุและปาตุนะคะ พอไปถึงตาตุและปาตุเขาก็วาดแผนที่สุดเพี้ยนของเขาขึ้นมา แล้วพอเขาบอกว่าให้ทุกคนนะคะไปรื้อกระเป๋านะคะ รื้อกระเป๋าของตาตุเนี่ยก็คือรื้ออุปกรณ์ทั้งหมดออกมาหมดเลย แล้วก็ตาตุและปาตุก็สอนเพื่อนๆนะคะ นอนในถุงนอนสุดประหลาดแบบนี้ ส่วนวันอังคารค่ะ ก็วันอังคารก็จะมีการเดินสำรวจป่า แต่ตาตุนะคะ พลาดโดนหมามุ้ยค่ะ ที่ทำโดยปาตุ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็จะมีไปว่ายน้ำที่ทะเลกันด้วย แล้วตอนเย็นก็มีกิจกรรมรอบกองไฟค่ะ ส่วนวันพุธนะคะ วันพุธก็มีการเรียนเรื่องของการใช้มีด ตีโมนะคะ โดนมีดบาดเล็กน้อยด้วยค่ะ แล้วก็ในวันพุธนะคะ เจ้าหน้าที่ค่ายที่ชื่อโนรานะคะ ให้เด็กๆเดินสำรวจป่า แต่เดินสำรวจไปเดินสำรวจมานะคะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะหลงป่า แต่จริงๆแล้วก็คือหลงอยู่ในค่ายนี่แหละค่ะ วันพฤหัสนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ฝนตกฟ้าคะนองมากๆเลย จนน้ำรั่วเข้ามาในเต็นท์ของตาตุและปาตุ พวกเขาต้องย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์การใช้ไฟ แล้วก็เจอเม่นค่ะ ที่ข้างๆเต็นท์เด็กๆตื่นเต้นกันมากๆ แล้วก็วันศุกร์นะคะ ก็จะมีเรื่องของการถักสายข้อมือเป็นที่ระลึกให้เพื่อนๆ ตาตุนะคะ ถักเก่งมากนี่ได้สายข้อมือนะคะ เต็มมือไปหมดเลย แล้วก็มีการเล่นเกมนะคะ ในค่ายด้วยดูน่าสนุกมากๆ แล้วก็วันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์ทุกคนก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้ว แล้วก็พ่อแม่ของตีโมก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ตีโมกลับบ้าน แล้วก็มาเขียนบันทึกชาวค่ายไว้ในหน้าสุดท้ายค่ะ ก็สำหรับพิงนะคะ เล่มนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเล่มที่ยาวมากเหมือนเล่มที่ผ่านๆมานะคะ ใช้เวลาอ่านก็ประมาณครึ่งชั่วโมงจบค่ะ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์นะคะ ความคิดสุดเพี้ยนของตาตุและปาตุไว้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ